สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ tGs เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลก และโบราณคดีไทยพอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปสำรวจเรื่องราวที่น่าทึ่ง และลึกลับที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์โลกและประวัติศาสตร์ไทยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะว่าเรากำลังจะสืบสวนคดีโบราณคดีคดีหนึ่งอยู่ เรามีที่เกิดเหตุเป็นภูเขาทั้งลูกเลยค่ะ ที่จังหวัดน่าน แล้วเราก็มีของกลางเป็นเศษหินนับไม่ถ้วนอาจจะนับล้านชิ้นเลยก็ได้ แต่คำถามสำคัญก็คือ ผู้ลงมือเป็นใคร แล้วแรงจูงใจที่ทำให้พวกเขาสร้างสิ่งที่นักโบราณคดีเรียกว่าเป็นโรงงานขนาดมหึมาแห่งนี้ ขึ้นมาคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกปริศนาของแหล่งโบราณคดีภูซาง จากเอกสารการศึกษาของกรมศิลปากร แล้วก็งานวิจัยหลายชิ้นเลยค่ะ เพื่อไขคดีนี้ไปด้วยกัน
ใช่เลยครับ ภูซางนี่เป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นที่ แบบว่า กำลังจะเปลี่ยนภาพจำของเราเกี่ยวกับคนยุคก่อนประวัติศาสตร์ในบ้านเราไปเลยครับ
งั้นเรามาเริ่มสำรวจที่เกิดเหตุกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ พอพูดคำว่า โรงงานหรือแหล่งอุตสาหกรรมบนยอดดอยในยุคหินเนี่ย ภาพในหัวมันยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เลยค่ะ มันต่างจากการที่เราไปเจอขวานหินตามถ้ำทั่วไปยังไงเหรอคะ
โอ้โห คนละเรื่องเลยครับ คือถ้าเป็นที่อื่น เราอาจจะเจอเครื่องมือหิน2-3ชิ้น หรือเศษจากการทำนิดๆหน่อยๆ แต่ที่ภูซางเนี่ย เรากำลังพูดถึงพื้นที่ที่กว้างกว่า 3 ตารางกิโลเมตร ที่พื้นดินนี่แทบจะถูกคลุมไปด้วยหลักฐานการผลิตเครื่องมือหินเลยครับ
3 ตารางกิโลเมตร
ใช่ครับ แล้วเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะ ลองดูข้อมูลจากการขุดค้นในพื้นที่เล็กๆ มากๆ ที่เรียกว่าหลุมขุดค้น N Hill อันนี้เป็นแค่หลุมทดลองเล็กๆ 2 หลุมเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ แค่หลุมทดลองเล็กๆ ผลเป็นยังไงบ้างคะ
ในหลุมนั้นหลุมเดียวเนี่ย เราเจอสะเก็ดหินขนาดเล็กจิ๋วๆ ถึง 9,404 ชิ้นครับ
9,000 กว่าชิ้น
ยังไม่รวมขนาดกลางอีกพันกว่าชิ้น ขนาดใหญ่อีก 400 กว่าชิ้นนะครับ แล้วก็มีพวกก้อนวัตถุดิบอีก100กว่าก้อน แต่จุดที่มันพีคที่สุดอยู่ตรงนี้ครับ คือโบราณวัตถุที่เจอทั้งหมดเนี่ยเกือบ 98% ไม่ใช่เครื่องมือที่เสร็จแล้ว
อ้าว
แต่มันคือขยะครับ ขยะจากกระบวนการผลิตล้วนๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ 98%คือขยะ แปลว่าสิ่งที่บอกเล่าเรื่องราวได้ดีที่สุด ไม่ใช่ขวานหินสวยๆ แต่คือขยะนับหมื่นชิ้นที่พวกเขาทิ้งไว้เบื้องหลังอย่างนั้นเหรอคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ
มันเหมือนเราไปสำรวจโรงงานรถยนต์ แต่พบว่ากองเศษเหล็ก มันมีค่ามากกว่ารถยนต์ที่เสร็จแล้ว เพราะมันบอกเราถึงกระบวนการทั้งหมด
ใช่เลยครับคำว่าอุตสาหกรรมในบริบทนี้มันหมายถึงสิ่งนี้แหละครับ คือการผลิตในระดับที่มันเกินความต้องการของแค่ครอบครัวเดียว หรือชุมชนเล็กๆ ไปแบบมหาศาล ปริมาณขยะมันฟ้องเลยครับ ว่าที่นี่ไม่ใช่การที่คนสมัยนั้นมานั่งทำขวานหินใช้เองคนละอันสองอัน แต่มันคือศูนย์กลางการผลิตเฉพาะทางเลย
ปริมาณมันน่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ แค่หลุมเล็ก ๆ ยังขนาดนี้ แสดงว่าทั้งภูเขาคงมีเศษซากพวกนี้เป็นล้านๆชิ้นแน่ ๆ แล้วโรงงานแห่งนี้เนี่ยเปิดทำการอยู่นานแค่ไหนคะ เป็นแค่ช่วงสั้น ๆ หรือเปล่า
ตรงนี้แหละครับคืออีกหนึ่งความน่าทึ่งของภูซาง คือมันไม่ใช่โรงงานที่เปิดแล้วปิดในยุคเดียว จากการตรวจอายุทางวิทยาศาสตร์เนี่ย เราเห็นไทม์ไลน์ที่ยาวนานมาก จนน่าขนลุกเลย หลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดที่เราพบ ชี้ไปถึงประมาณ 3,740 ปีก่อนครับ
3,700 ปี
ครับ แล้วก็มีการใช้งานพื้นที่ต่อเนื่องมาเรื่อยๆ จนถึงหลักฐานยุคหลังสุดที่ประมาณ 810 ปีก่อนนี่เอง
โอ้โห 3,000 กว่าปี นั่นมันยาวนานกว่าประวัติศาสตร์ชาติไทยที่เป็นลายลักษณ์อักษรซะอีกนะคะ การที่ที่แห่งหนึ่งถูกใช้งานต่อเนื่องนานขนาดนั้น แสดงว่ามันต้องมีอะไรที่พิเศษมากๆ ดึงดูดให้คนกลับมาที่นี่รุ่นแล้วรุ่นเล่าแน่ๆ ความลับมันซ่อนอยู่ในตัวภูเขาเองหรือเปล่าคะ
เป็นการตั้งคำถามที่ตรงประเด็นมากครับ คือพอเราเอาข้อมูลทั้งหมดมาประกอบกัน ทั้งจากการหาค่าคาร์บอน 14 หรือการเรืองแสงความร้อนในพวกภาชนะดินเผาที่เจอใกล้ ๆ กันเนี่ย มันก็ชี้ไปในทางเดียวกันหมดเลยครับว่า ที่นี่คือทำเลทองที่คนโบราณรู้จักและใช้ประโยชน์มาเป็นพันๆปีจริง ๆ
เอาละค่ะ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าที่เกิดเหตุยิ่งใหญ่และเก่าแก่กว่าที่คิด ทีนี้มาถึงแรงจูงใจ อะไรคือแม่เหล็กที่ดึงดูดคนมาที่ภูซางนานขนาดนั้นคะ เป็นเรื่องความเชื่อ ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญอะไรแบบนั้นหรือเปล่า
คำตอบของคำถามนี้ไม่ได้อยู่ในตำนานหรือความเชื่อเลยครับ แต่อยู่ในเนื้อหินเองเลย มันคือเรื่องของธรณีวิทยาล้วนๆ ความพิเศษของภูซางคือตัววัตถุดิบครับ หินที่เขาเลือกใช้เป็นหลักที่นี่จะมีอยู่2ชนิด คือหินแอนดีไซต์แล้วก็หินโคลนกึ่งหินแร่
แอนดีไซต์กับหินโคลน ฟังดูเป็นชื่อหินที่ไม่ได้พิเศษอะไรเลยนะคะ ทำไมคนโบราณถึงต้องเจาะจงเดินทางมาที่ภูเขาลูกนี้เพื่อหินสองชนิดนี้โดยเฉพาะล่ะคะ ทั้งที่แถวนั้นก็น่าจะมีหินอื่นด้วย
เนี่ยแหละครับคือจุดที่แสดงให้เห็นถึงความอัจฉริยะของคนยุคก่อนประวัติศาสตร์เลยครับ เขาเป็นเหมือนนักธรณีวิทยาภาคสนามตัวยงเลยนะ เพราะหินสองชนิดนี้มีคุณสมบัติที่ใช่เลยสำหรับการทำเครื่องมือ ก็คือ เนื้อหินมันจะละเอียด แน่น แล้วก็เหนียว แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้แข็งกระด้างจนเกินไป ข้อดีที่สุดของมันก็คือทำให้ช่างฝีมือในยุคนั้น สามารถควบคุมทิศทางการแตกของหินเวลาเรากระเทาะได้ดีมาก
อ๋อ ประเด็นคือคำว่าควบคุมนี่เอง ไม่ใช่แค่ความแข็ง
ถูกต้องครับ เขาสามารถออกแบบรูปทรงได้ดั่งใจเลย โดยที่ไม่ต้องเปลืองแรงมากนัก ซึ่งมันต่างกันอย่างชัดเจนกับหินบะซอลต์ที่จริง ๆ แล้วก็หาได้ไม่ไกลกันนะครับ
ค่ะ
หินบะซอลต์เนี่ยแม้จะแข็งแกร่งทนทานกว่า แต่เนื้อหินมันไม่เป็นระเบียบทำให้ควบคุมการกระเทาะได้ยากมาก การจะทำให้เป็นรูปทรงที่ต้องการเนี่ยต้องใช้ทั้งแรง และเวลามากกว่ามหาศาลเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนกับการแกะสลักน้ำแข็งเทียบกับการแกะสลักเนื้อดีเลย
ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลย
แสดงว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้แค่เลือกหินที่แข็งที่สุด แต่เลือกหินที่ฉลาดที่สุดที่จะทำงานด้วย คือหาจุดสมดุลที่ลงตัวระหว่างคุณภาพ กับต้นทุนด้านแรงงาน ซึ่งเป็นแนวคิดที่ทันสมัยมาก เหมือนการเลือกวัสดุในโรงงานอุตสาหกรรมปัจจุบันไม่มีผิดเลยค่ะ
ใช่ครับ มันคือการตัดสินใจที่ผ่านการคิดวิเคราะห์ และก็ประสบการณ์ที่สั่งสมมานับร้อยนับพันปี ภูเขาทั้งลูกนี้ก็เลยเปรียบเสมือนขุมทรัพย์วัตถุดิบชั้นเลิศของพวกเขานั่นเอง
สุดยอดค่ะ ตอนนี้เราได้ทั้งที่เกิดเหตุและแรงจูงใจแล้ว ถึงเวลามาดูวิธีการลงมือกันบ้าง จากหินก้อนใหญ่ ๆ บนภูเขา มันกลายมาเป็นขวานหินที่คมกริบได้ยังไงคะ นักโบราณคดีถอดรหัสขั้นตอนของพวกเขาได้ละเอียดแค่ไหนคะ
เราเรียกมันว่าสายพานการผลิตยุคโบราณได้เลยครับ นักโบราณคดีสามารถถอดรหัสลำดับขั้นตอนการผลิต ที่ทางวิชาการเขาจะเรียกว่า lithic reduction sequence เนี่ยได้ค่อนข้างชัดเจนมากเลยครับ จากหลักฐานที่กระจัดกระจายอยู่เต็มพื้นที่
เริ่มจากขั้นตอนแรกเลยเป็นยังไงคะ
ขั้นที่ 1 กับ 2 จะเป็นการเลือกวัตถุดิบแล้วก็ขึ้นรูปหยาบๆครับ คือช่างฝีมือเขาจะเดินสำรวจ หาก้อนหินที่ขนาด รูปทรง เหมาะสม อาจจะลองทุบดูนิดหน่อยเพื่อเช็คคุณภาพ พอเจอก้อนที่ใช่แล้ว ก็จะเริ่มกระเทาะเปลือกนอก หรือส่วนที่ไม่ต้องการทิ้งไป เพื่อให้ได้รูปทรงคร่าวๆ ที่เรียกว่ากระเทาะหินหรือคอ
เหมือนเป็นการปอกเปลือกผลไม้เพื่อเอาเนื้อในที่ดีที่สุดสินะคะ
ใช่ครับ ซึ่งขั้นตอนนี้แหละครับที่ทำให้เกิดสะเก็ดหินขนาดใหญ่จำนวนมาก ที่เราพบเกลื่อนไปทั่วทั้งดอยภูซางนั่นเอง
แล้วพอได้คอมาแล้วทำยังไงต่อคะ
ขั้นที่ 3 คือการทำโกลนหรือ preform ครับ ขั้นตอนนี้สำคัญมาก ต้องใช้ความชำนาญสูงเลย เป็นการกระเทาะที่ประณีตขึ้น เพื่อให้ได้รูปทรงของเครื่องมือตามที่ต้องการ เช่น รูปทรงขวานสามเหลี่ยม และต้องย้ำนะครับว่ามันยังไม่มีความคม เป็นแค่โครงร่างของเครื่องมือเท่านั้น
ค่ะ
และในแหล่งผลิตเนี่ย เราจะพบโกลนที่ทำผิดพลาด หรือแตกหักระหว่างทำเยอะมากครับ
การที่มีโกลนที่ทำพลาดตกอยู่มากมาย มันบอกเราอีกอย่างด้วยหรือเปล่าคะว่า ที่นี่อาจจะเป็นเหมือนศูนย์ฝึกช่างฝีมือด้วย คนรุ่นใหม่อาจจะมาเรียนรู้การกระเทาะหินที่นี่ ลองผิดลองถูกกันไป
เป็นข้อสันนิษฐานที่น่าสนใจมากครับ เพราะโกลนที่แตกหักพวกนี้ มันก็เหมือนของที่ QC ไม่ผ่านในโรงงานปัจจุบันเลย มันแสดงให้เห็นถึงความพยายาม ความผิดพลาด กระบวนการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นจริงในสถานที่แห่งนี้ แล้วเขาก็ทิ้งไว้ที่แหล่งผลิตนี่แหละครับ ไม่ได้ขนไปไหน
น่าสนใจมากค่ะ แล้วขั้นตอนสุดท้ายที่โรงงานบนดอยแห่งนี้คืออะไรคะ
ขั้นที่ 4 คือการตกแต่งรายละเอียดแล้วก็ทำคมครับ หลังจากได้โกลนที่เป็นรูปเป็นร่างแล้ว ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ต้องใช้แรงที่เบาลง ควบคุมได้แม่นยำขึ้น เป็นการกระเทาะอย่างระมัดระวังเพื่อสร้างคมของเครื่องมือ แล้วก็ปรับรูปทรงให้สมบูรณ์ขึ้น ขั้นตอนนี้แหละครับ ที่ทำให้เกิดสะเก็ดหินขนาดเล็กๆจำนวนมหาศาลก็คือ 9,000 กว่าชิ้นที่เราเจอในหลุมเอ็นฮิลนั่นแหละครับ
คะ หรือว่าพวกเขาทำกันครึ่งๆกลางๆ แล้วก็เอาไปใช้แบบนั้นเลย
โอ้ เป็นการสังเกตที่เฉียบคมมากครับ และคำตอบของคำถามนี้แหละ ที่เผยให้เห็นภาพของสายพานการผลิตที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย เพราะว่าขั้นตอนสุดท้ายจริง ๆ คือการขัดผิวให้เรียบและคมกริบเนี่ย มันเป็นขั้นตอนที่ต้องใช้เวลานานมาก ความอดทน สูง และที่สำคัญที่สุดคือต้องใช้น้ำกับทรายช่วยขัด
อ๋อ ต้องใช้น้ำ
ใช่ครับ ซึ่งบนยอดดอยภูซางที่อาจจะแห้งแล้ง ห่างไกลแหล่งน้ำเนี่ย มันไม่สะดวกเอาเสียเลย
หมายความว่า พวกเขาไม่ได้ทำทุกอย่างจบในที่เดียวหรอคะ มีการย้ายลายการผลิตด้วย
มีแนวโน้มสูงมากครับว่าพวกเขาจะผลิตแค่โกลนที่แต่งคมเบื้องต้นแล้วจากโรงงานบนดอย จากนั้นก็ขนย้ายโกลนที่เกือบจะเสร็จแล้วพวกนี้ ซึ่งมันเบาลงมากแล้วเนี่ย ลงไปทำขั้นตอนขัดผิว ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายในที่ตั้งถิ่นฐานของตัวเอง
ที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำ
ถูกต้องครับ อย่างเช่นบริเวณลำน้ำซาวที่อยู่ห่างออกไปประมาณ 500 เมตร ซึ่งที่นั่นเรากลับไปเจอเครื่องมือหินที่ขัดผิวแล้วจำนวนมาก
โห นี่มันไม่ใช่แค่การทำเครื่องมือธรรมดา แต่มันคือการวางแผน supply chain ที่ซับซ้อนอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
นี่คือภาพของการจัดการโลจิสติกยุคก่อนประวัติศาสตร์เลยนะครับ มีการแบ่งพื้นที่ทำงานอย่างเป็นระบบ ระหว่างเหมืองกับโรงงานขึ้นรูปบนภูเขา กับพื้นที่ตกแต่งขั้นสุดท้ายใกล้แหล่งน้ำ
โอ้โห เอาล่ะค่ะ สุดท้ายเรามาถึงคำถามที่สำคัญที่สุด ผู้ลงมือหรือผู้คนเบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดนี้ พวกเขาเป็นใครกันคะ พวกเขาอาศัยอยู่บนภูเขาที่เต็มไปด้วยเศษหินแหลมคมพวกนี้เลยหรือเปล่า
หลักฐานทางโบราณคดีชี้ชัดเลยครับว่า พื้นที่ที่เป็นโรงงานเนี่ยไม่ใช่ที่อยู่อาศัยถาวร จากการศึกษาชั้นดิน เราพบร่องรอยการใช้งานสลับกับการทิ้งร้างเป็นช่วงๆ ก็เลยสันนิษฐานได้ว่าผู้คนน่าจะเดินทางมาที่นี่เป็นครั้งคราวเพื่อผลิตเครื่องมือโดยเฉพาะ
อ๋อ เหมือนมาเข้ากะทำงาน
ประมาณนั้นแหละครับ อาจจะมากันเป็นกลุ่มช่างฝีมือ ตั้งแคมป์ชั่วคราวทำงานกันจริงจัง พอได้ของตามจำนวนที่ต้องการแล้วก็ขนกลับไป
ถ้าอย่างนั้นชุมชนของพวกเขาตั้งอยู่ที่ไหนกันแน่คะ
พอเราขยับการสำรวจออกมาในพื้นที่โดยรอบที่อยู่ไม่ไกลจากแหล่งผลิต เรากลับพบภาพที่ต่างออกไปเลยครับ เราพบหลักฐานการตั้งถิ่นฐานของชุมชนอย่างชัดเจนมาก มีทั้งเศษภาชนะดินเผาจำนวนมาก ลูกปัดแก้ว และที่น่าทึ่งคือ ภาชนะดินเผาบางชิ้นเนี่ยพอไปวิเคราะห์ส่วนประกอบของดิน พบว่าเป็นภาชนะที่มาจากแหล่งผลิตที่ไกลออกไปมากอย่างเตาเผาที่สุยสัชนาลัยเลยนะครับ
จากศรีสัชนาลัยเลยเหรอคะ นั่นหมายความว่าชุมชนที่ควบคุมโรงงานหินแห่งนี้ ไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยว แต่มีการติดต่อแลกเปลี่ยนกับชุมชนอื่นที่อยู่ห่างไกลแล้วด้วย
ถูกต้องครับ ยิ่งไปกว่านั้น ในบริเวณใกล้เคียง ยังมีการขุดค้นพบภาชนะบรรจุกระดูกจากยุคสุโขทัยด้วยซ้ำ นี่คือภาพของสังคมที่มีพลวัตสูง มีการจัดการทรัพยากรอย่างเป็นระบบ มีชุมชนที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ใกล้ๆ คอยควบคุมและใช้ประโยชน์จากเหมืองหินแห่งนี้อย่างต่อเนื่องยาวนาน ข้ามจากยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย มาจนถึงยุคประวัติศาสตร์ตอนต้นเลยทีเดียว
ฟังมาถึงตรงนี้ขอสรุปคดีนี้ได้เลยว่า ภูซางไม่ใช่แค่แหล่งโบราณคดีธรรมดา แต่คือศูนย์กลางอุตสาหกรรมการผลิตเครื่องมือหินขนาดมหึมาจริง ๆ มีแรงจูงใจชัดเจนคือหินคุณธาตุเยี่ยม มีวิธีการที่เป็นระบบ และผู้ลงมือคือชุมชนโบราณที่มีการจัดการที่ซับซ้อนมากๆ
ใช่ครับ และสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดเกี่ยวกับภูซาง คือมันท้าทายภาพจำเดิมๆของเราเกี่ยวกับชีวิตในยุคก่อนประวัติศาสตร์ ที่เรามักจะนึกว่าเป็นแค่กลุ่มคนเล็กๆ ล่าสัตว์หาของป่า พึ่งพาตนเองไปวันๆ แต่ที่นี่กลับแสดงให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง การจัดการทรัพยากรอย่างเป็นระบบ แล้วก็อาจจะรวมถึงเครือข่ายการแลกเปลี่ยนหรือการค้าในระดับที่ซับซ้อนกว่าที่เราเคยคิดไว้มากเลยครับ
มันทำให้เราต้องกลับมามองอดีตในมุมมองใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ภาพคนป่าหลังค่อมถือกระบองอีกต่อไป
แน่นอนครับ และมันก็ทิ้งคำถามสุดท้ายที่น่าคิดไว้ให้เรา ในเมื่อเราพบศูนย์กลางอุตสาหกรรมยุคโบราณที่ซับซ้อนขนาดนี้ที่จังหวัดน่านแล้วเนี่ย มันก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามว่า ยังมีซิลิคอนแวลลีย์หรือดีทรอยต์ของโลกยุคโบราณแบบนี้ ซ่อนอยู่ที่ไหนอีกบ้างในประเทศไทย ที่ยังรอวันที่จะถูกค้นพบ และอาจจะเปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับอดีตไปอย่างสิ้นเชิงเลยก็ได้ครับ
สำหรับวันนี้เวลาของ TTGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทยหมดลงแล้วค่ะ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแน่นอน ถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่คุณรับฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ